สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
สาธุสามศูนย์เจ็ด
ห้องห้องพุ่นเขาทั้งพุ่นเราที่นี่
มาสร้างมาเฮ็ดให้ค่ะอยากได้สูตรงามๆเอาให้ออกอยู่เลขธูปนี่ล่ะผู้ขาก็สิบ่อ่าบอก เอฟ ซี หลายโตดอกเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะถืกก็คือถืก <laughs> ให้เสี่ยงทายเอาเนาะค่ะตามธูปเนาะ
ให้เสียงไทายเอาน้ำเลขทูป อืม อ่ะจุดธูปเสียงทายแหละ
เออ สำหรับเอฟ ซี ของแต้วเองเนาะค่ะแต้วก็อ่าปล่อยไปทางอ่าทาง ไลน์ ของแต้วแล้วเนาะ
นี่เราอัน นี่ละให้เลขแตกสามตัวสองตัว
อ่ะเอาผลไม้บ่
โอ้บ่หันเพิ่นมาแรงมื้อนี้สั่นโดดๆๆอยู่แม่นหยังบุ
ปักปักผลไม้บ่ หรือปักนั่นก็ได้อ่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเมื่อกี้เนาะค่ะแต้วก็ได้มาสัมผัสเนาะค่ะตั้งแต่ตอนแต้วเดินทางมาฮอดเนาะค่ะก็รู้สึกว่ามันมีอาการสั่นแล้วก็เมื่อยเมื่อยเข้าเมื่อยเข้าเนาะค่ะ อ่าเพราะว่าแต้วอาจจะ เคยแบบสัมผัสกับแม่ตะเคียนมาก่อนเนาะค่ะตั้งแต่ตอนเราอยู่อ่าบ้านสะแกเนาะค่ะตั้งแต่แม่ตะเคียนเข้าร่างแต้วตอนนั้นเนาะค่ะก็พอมามีมื้อนี้เนาะค่ะก็ มื้อหั้นเนาะค่ะแต้วมาจุดธูปมันก็เป็นสั่นๆเมื่อยๆคือจั่งเพิ่นแบบบึบเข้ามา แต่ก็บ่รู้ดอกว่าว่าเกิดอิหยังขึ้น แบบมันจั่งใดล่ะเราเราตั้งตัวนำบ่ทันเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขแนวทางเนาะค่ะมื้อนี้แต้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทางแล้วก็เป็นการแบ่งปันเนาะค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากัน ซื้อเราก็ซื้อตามงบของเราเรามีน้อยเราก็ซื้อตามน้อยค่ะผู้ใดมาเห็นก็ อ่า บ่ถูกนำแต้วก็ถือว่าเป็นเป็นนำดวง
ที่เหลือก็อยู่แต่ในดวงอย่างเดียว
<laughs> ค่ะอิหยังก็เราก็ อาศัยดวงเนาะค่ะเป็นนำดวงบุญบุญบารมีบุญวาสนาเนาะค่ะคันบุญเราบ่มีเราก็บ่ถูกเนาะค่ะพยายามเก็บสะสมบุญพยายามเราก็อย่าว่าเพิ่นอย่างคอมเมนต์ต่างๆเนาะค่ะก็อย่าว่าแต้วเด้อเพราะว่าเราก็บ่รู้อีหลีว่าเลขสิออกตัวใด อ่า ก็ในใจแต้วแต้วก็บ่อยากเข้าไปอ่านดอกแต่ก็มีว่า ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะค่ะคันคนบ่มีบุญอีหลีเราก็สร้างพญานาคบ่ได้เนาะค่ะสถานที่ที่แต้วสร้างตรงนี้ตอนนี้เนาะค่ะก็คือแต้วสร้างอยู่ที่ อ่า อำเภอเนาะค่ะอำเภออ่า
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะที่อ่าอาจบ่แน่ห่าตัวเลขแต้วแตกงวดนี้เนาะค่ะเดี๋ยวจะเชิญชวนเนาะค่ะพี่ๆเพิ่นไปถ่ายทำเนาะค่ะอ่าเราก็จะมีพิธีการบวงสรวงเนาะค่ะบวงสรวงปู่พญานาคเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้
ครับ
ขอฝากเนาะค่ะก็สิมีตัวเลข เจ็ด ห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
ค่ะ
ตัวเดียวนี่บ่ครับน้องแต้ว
เจ็ดห้าสามแล้วก็ มื้อนี้สิฝากแค่สามคู่พอเนาะค่ะแล้วก็เอาเลขธูปเป็นหลักเนาะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้คือของแม่ตะเคียนกับส่วนของเพิ่นอันนี้คือแต้วก็บ่รับรู้เนาะค่ะว่าเพิ่นเข้าแบบใดบ่ใดบ่หั้นคือแต้วบ่รู้
ครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกตัวบ่ครับที่ตะโกนออกมาครับ
บ่ค่ะตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่ตอนนี้มีความรู้สึกสั่น
ตะโกนออกมาเจ็ดศูนย์สามเนาะ
ตะโกนออกมาเจ็ดศูนย์สาม
ครับ
อืม
เอ้าเดี๋ยวเด้อเจ็ดศูนย์สามบ่เดี๋ยวเนาะค่ะมันสั่นสั่นเพราะว่ามื้อนั้นมื้อมื้อมื้อวันพระเนาะค่ะแต้วได้ไปจุดเอาคือตรง
ตรงกันบ่
อืม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะมื้อนั้นแต้วจุดกับองค์องค์ปู่พญานาค เอฟ ซี สิว่าโอ้เป็นเกล็ดเนาะค่ะ
อืม
เป็นเกล็ดคือจั่งเกล็ดพญานาคเห็นบ่
อืม
แต้วขอนำองค์ปู่พญานาคของแต้วเนาะค่ะ
มันเป็นเลขแปลกๆเนาะเป็นเลขอะไรครับ
เป็นเลขแปลกๆเป็นคือจั่งเป็นเกล็ดพญานาคเนาะ
อืมทูบเนี่ย
เป็นเลขธูปค่ะ
ทูบแบบคล้ายๆกับเกล็ด
คล้ายๆหนึ่งสามศูนย์บ่คือจะได้เนี่ยเจ็ดสามศูนย์
แม่นค่ะค่ะคือ แม่นค่ะแล้วแต้วก็เลยบ่มั่นใจแหมเลขเลขมันก็บ่แตกต่างกันนี่ล่ะค่ะ
ก็คือว่าสรุปของงวดน้องแต้วมื้อนี้ให้
ครับผม
สรุป
น้องแต้วเขียนใส่กระดาษให้ได้บ่ครับเพื่อพี่น้อง
แม่นครับผม
ได้ได้ค่ะ
เอฟซี เพิ่นจะได้อันนี้
ครับ
ได้ได้
เดี๋ยวเอากระดาษ
โอเค
เดี๋ยวเอาเป็นเป็นสรุปเนาะค่ะ
นำบ่าวสารอยู่ไหนครับ
ครับเราเขียนทีเดียวเลยเนาะ
เอาแบบฟ้าวๆเลยเนาะค่ะเพิ่นแฮ
ครับ
เขียนรวมกันเลยเนาะ
งอีหลี
ครับ
เพิ่นแฮงอีหลีค่ะตอนนี้เพราะว่าแต้วเอาน้องใบบุญมานำเนาะค่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ้งเลขทูบอีกทีหนึ่ง
ก็คือผิดได้ก็คือได้เพิ่นสิเมตตาเฮาไปก็ให้เฮาเองของหมู่นี้ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาบุญบารมีคันบุญบารมีเฮาถึงเฮาก็ได้คันบุญบารมีเฮาบ่ถึงเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะ
ในใจมักแข้งตัวไหนจ้า
เจ็ดห้าสาม
ในใจมักแห้งตัวไหนครับ
ศูนย์สาม
ครับ
แต้วมักหลักศูนย์เด้อเอาตรงๆ
ศูนย์หกตัวนี้ศูนย์หกศูนย์สาม
แต้วมักหลักศูนย์งวดนี้แต้วก็เลยให้แค่ศูนย์หก ศูนย์หกนี่คือที่มาที่ไปแต้วจะบอกเนาะค่ะว่าอันนี้คือปู่ปู่เพิ่นเข้าฝันเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันว่าหกแล้วก็สามตัวเพิ่นเขียนให้เจ็ดห้าสามเนาะค่ะเอาอันนี้คือโตกันเด้อนี่
น้องแต้วเจ็ดห้าสามวงกลมให้เจ็ดห้าสามศูนย์หกเจ็ดสี่ขีดเส้นใต้นะครับ
เอาเบิ่งต่างคนต่างหนุนทางแต่เฮกัน
เอา
ตัวไหนตัวไหน
เหรอเลขมันออกเฮละ
เอาตัวไหนเฮเหรอ
เลขทูบตัวไหน
เลขทูบตัวไหนก็เฮแก
เอามามาดูเลขธูปก่อนก็ได้
ไปไปดูเลข
ตาม
มาดู
ทูบนะครับ
มาดูเลขทูบมาดูเลขทูบ
เลขธูปด้วยค่ะ
จะได้เขียนใส่ทีเดียวพร้อมกัน
อืม ตัวไหน
มันครบสามตัวยัง
ตัวไหนไงศูนย์ห้าเอา
เอาสั่งปฏิหารเบื้องขาเลขที่ออกศูนย์ห้าสามอีหลี
เออ
เฮ็ดให้ธูปแตก
อืม
เอาสาธุ
เจ้าอยากให้เป็นศูนย์ห้าสาม
แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ห้าอ่าแต้วปล่อยไปเนาะค่ะเอาเป็นสามนั่นล่ะไป
อืม
เอาซ้ำนั่นละถือถือกระถือ
อืม
ก็ถือตัวเนาะเอารอลุ้นเลขทูบ
คันสามนี่เฮ่ไปโลด
อ่ะเลขทูบน้องแต้วจุดขอที่แม่ตะเคียนนะครับ มาแล้วครับศูนย์กับศูนย์กับห้า
โอ้เลยคืองามเถอะ
ศูนย์กับห้าศูนย์กับห้าเด้อศูนย์กับห้าแล้ว
ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะพิษถือก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณชาวบ้านเนาะค่ะชาวบ้านพระราชเนาะค่ะที่เพิ่นให้การต้อนรับบ่ว่าจะเป็นการต้อนรับแต้วแล้วก็แม่ล่างเนาะค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญในครั้งนี้เนาะค่ะก็ขอให้ชาวบ้านพระราชเนาะค่ะทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่มาอ่าอยู่ตอนนี้เนาะค่ะก็ขอให้ตัวเลขเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของตัวอ่าแต้วเองแล้วก็บ่ว่าจะเป็นของอ่าแม่ร่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเนาะค่ะอ่าที่เฮาที่เฮาได้เดินทางมาปล่อยตัวเลขเหมือนได้เหมือนนี้เนาะค่ะก็ขอให้เดี๋ยวพอเมียนเลยวะบอกเรามาถ่ายรูป
เนี่ย
เดี๋ยวแบบพอดีสิส่งให้ เอฟ ซี นะ
ถ่ายรูปเป็นหัวเลขสาม
อืม
หัวเลขสาม
อืม
เลขสามเลย
โอ้ต่างคนต่างรุ่น
เออ
เอารุ่นรุ่นรุ่น
ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยคือขันมามักหลักศูนย์เนอะแต้วมักนี่ตอนนี้ก็คือมักศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์หก
ศูนย์หกอันนี้คือเหรียญหลักศูนย์เนาะค่ะ อันนี้คือบอกสู้กันฟังไทยหรอบอกเอาไทยไหมไทยดีดี ไทยก็ได้ต้องไทยให้เห็น เอฟ ซี นะแม่แต่ไปออกไปไทยไกลแบบให้เห็นหมู่เพิ่นน้ำหลายๆ
เห็นหลายๆนี่
คนหลายๆแหม
คนหลายๆนี่เออ
เออไทยแบบไทยมากสิคนหลายๆนะตัวที่สามตัวใดน้ออยู่นี่น้อมันสิซอยตัวใดน้อเจ้าสิได้มาเฮ็ดเจ้าสิได้มาสร้างนาทีระทึกใจเนาะค่ะ
เอา
โอ้แม่ล่างเพิ่นว่าว่าสามกับสามโหลดไปยัง
<laughs>
สามโหลดง่าย
เอาเอาใกล้แล้วเด้อนี่
ใกล้แล้วเลขที่ออก
เอาคือเป็นหัวมนๆเนาะบาดนี้
อย่าบอกนะว่าเป็นเลขศูนย์
ไม่รับประกันไม่รับประกันไม่รับประกัน
เออ
รุ่นเลยรุ่นเลย อาจจะ
เท่าไหร่
คักคัก
อืมให้คัก
แปดบ่
อืม
บอบอ
เอา
มันเห็นหางขางหนึ่งล่ะ
เลขหกตัวน่ะ
เลขหกตัวนั้น
นะ
เลขของเฮาเลย
มันจะเป็นเลขอะไร
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าหก
เจ้าบอ
อ๋ออ่า
ศูนย์ห้าหกนี่บ่นี่
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหกนะคะ
อ่าศูนย์ห้าหกนะครับ เลขทูป
เขียนเขียนเพิ่มเขียนเขียนเพิ่มเลขทูบ
เออคักแท้ว่ะ
ข้างล่างเขียนเขียนไว้ข้างล่างเลยเลขทูบ
ศูนย์ห้าหกนะครับเลขทูป
เลขทูบเขียนเขียนว่าเลขทูบ
เลขทูปศูนย์ห้าหกเลขทูปนะครับ
อ่าศูนย์ห้าหกเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูทูบอีกทีเนาะเดี๋ยวให้น้องแต้วเขียน
เลขทูปศูนย์ห้าหก
ใส่กระดาษให้ดูชัด
อ้าวก็ตรงกับของน้องแต้วตัวนั้นน่ะอ้าววงกลมให้เลยน้องแต้ว
มันบ่ไปใส่ดอกแต่ว่าศูนย์หกมันก็ศูนย์หกอยู่นี่ล่ะ
อ่าศูนย์ห้าหกอยู่นี่กันหมดเลยอ้าวเอาโชว์หน่อยโชว์กล้อง
ๆอ่าเดี๋ยว เอาโชว์โชว์ทีนี้โชว์
อ่าโชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลยนี่อ้าวทุกคนแคปเลยแคปแคปน้องแคปแคปแคป
เลขทูบศูนย์ห้าหกนะครับ
อืม
เอาไปเสี่ยงเหมือนแรกเนาะค่ะ
เลขทูบ
ประเทศเพื่อนบ้านของแต้วก็เล่นได้เนาะค่ะส่วนมากคันแต้วมาจังสี่ ประเทศเพื่อนบ้านจะมาเข้าเนาะค่ะ สามารถเอาไปเสี่ยงได้เนาะค่ะ แต่ผู้ใดล่อหวยไทยอดใจบ่ไหวเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงได้เนาะค่ะ
อ่าแคปได้แคปเลยนะครับ
อันนี้คือข้างบนคือคือเลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะ
ครับ
เจ็ดศูนย์สามคือแม่ตะเคียนแล้วก็แต้วไปขออยู่อ่าศาลอ่าองค์ปู่พญานาคของแต้วได้ก็คือเจ็ดเจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดอันเดียวกันไปไข่อันเดียวกันเนาะค่ะ
ตัวเดียวกัน
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์
แคปเลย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 
เอารวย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 ค่ะรวยรวยนำกันค่ะ
รวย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 
งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไม่ได้เขียนวันที่ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูเลขธูปก่อนนิดนึงนะครับ
อ่า หันมาหันมากล้องหันมากล้องหันมากล้องเลยหันมากล้อง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เอาน้องแต้วหันมากล้องหน่อยโอเคอ้าว
โอ้ข่อยกับใบเดียวกันเด้อ
แคปเลยครับแคปเลยแคปเลยพี่น้องแคปเลย
ห้าศูนย์หกศูนย์เด้อค่ะตัดเลน
ใช่
ตัด
เด้อ
ร้องไง
เลนน้ำเนี่ยเด้อเดี๋ยวก็สิว่าบ่ตัดอีก
ท้ายทูบเดี๋ยวค่อยไขเอาแคปเลยนะ